สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวสกุชชี่ที่เราได้จากญี่ปุ่นนะคะ ก็เราได้มาเป็นได้มาจากญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่น Japan เลยนะ เราได้มาเป็นพีชมินินะคะน่ารักมากๆเลยกลิ่นหอมมากๆนะคะ นี่นะคะเป็นพีชมินินั่นเองนะคะน่ารักมากคือแบบเป็น rare item ด้วยนะ rare มากด้วยดูแพ็กเกจงามนางมากเลยนะคะแพ็กเกจไอ้บลูมเลยนะกล้องไม่โฟกัสเลยจ้า ก็เป็น ball chain สีทองนะ ทองเหลือง นี่นะคะน่ารักมากจะมีลายเส้นตรงนี้นะคะ เห็นไม่เห็นหรอก หอมมากๆเลยนะคะ หอมแบบกลิ่นอะไรก็ไม่รู้อะหอมพีชธรรมดาแหละ เราเคยดมของเพื่อนแล้วนะคะ หอมเหมือนกันนะคะตัวนี้นะคะจะร้อนมากๆแล้วก็นุ่มมากๆแบบบีบฟินมากๆนะคะ แล้วก็เป็นสีเหลืองมุกนะมุกมากๆเริ่มบีบกันเลยนะคะ คือแบบกลิ่นฟุ้งในตอนนี้ โอ้ slow มากๆนะที่จริงอ่ะ มัน slow มากกว่ากล้องนะกล้องมันไม่เห็นนะคะ นี่เป็นด้านหลังนะคะน่ารักมากนี่ค่ะแพ็กเกจน่ารักมากๆนะคะ แบบน่ารักสุดขั้วเลยนะคะ แบบมุกมากๆนะคะจริงอาจจะเอาสีชมพูแหละแต่ว่ามันหมดนะคะ แล้วได้สีเหลืองมา ก็สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ บาย